สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะทุกคน เดี๋ยวเปิ้ลจะพาลงไปดู บ้านที่ลูกสาวจะเข้ามาอยู่นะคะ ทุกคนว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้คือเขาเพิ่งย้ายออกไปนะคะ แล้วก็เก็บของไปเมื่อวานแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าหลังจากที่เขาย้ายออกแล้วเขาทำความสะอาดเรียบร้อยไหมไปเช็คบ้านนะคะ ทุกคนก็คืออยู่ชั้นล่างของเรานั่นเอง ไปกันเลย โอ้ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน เขาจะไปด้วย จะไปดูบ้านตัวเองเหรอลูกเหรอฮะบ้านของน้องสองคนแหละบ้านของน้องทั้งสองคนแหละ ค่ะถ้าใครยังไม่เคยเห็นบ้านของเราเต็มๆ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งจะติดถนนนะคะ มีสามมีสี่ชั้น ชั้นล่างเป็นพวก ห้องซักล้างค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองเปิ้ลอยู่ชั้นบนนู่นชั้นสามนะคะ ลูกจะมาอยู่ชั้นนี้ค่ะ ทุกคนชั้นแรกนะคะ คนเช่าออกไปแล้ว นี่ค่ะก็เดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ระเบียงหรือว่าเป็นที่นั่งเล่นข้างหน้าตรงนี้นะคะ นี่ก็ชมบรรยากาศนี่ก็เป็นห้อง party room ของเราแล้วก็เป็นหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ จอดรถได้หนึ่งสองสามสี่คันห้าคันหกคันค่ะทั้งหมด นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านเรานะคะ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเดินลงไปชั้นล่างก็จะเป็น ชั้นซักล้างอะค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ห้องนี้ ก็จะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์อีกอีกอีกหลังนึงนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบว่าเอาไว้ซักล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้เก็บของนะคะ ซักล้าง เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันค่ะทุกคน แจมแจมอันนี้เขาทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ แต่ว่า เรายังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบดั้งเดิมเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องเล็กๆนะคะสำหรับเอาไว้เก็บของอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็มองไปข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เอาไว้ตั้งของเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเข้าไปในบ้าน นี่จะเป็นห้องครัวนะคะ เปิดมาจะเป็นห้องครัวนะคะ เราจะโห คือของที่เปิ้ลเห็นตอนแรกที่เปิ้ลลงมานะคะ คิดว่าเป็นของเราสรุปว่าเป็นของเขาทั้งหมดเลยนะคะ เราจะต้องมาทำใหม่หมดเลย ตรงนี้ก็คือเป็น เอ่อเป็นเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ เป็นที่ล้างจานอุปกรณ์อะไรต่างๆ เราต้องมาใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวสามีเปิ้ลก็มาทำกับลูกสาวแล้วก็จะทาสีใหม่ค่ะ สีไม่สวยเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็จะโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ห้องครัวปึ๊บ เปิดเข้ามา อันเขายังเก็บไปไม่หมดนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มองไปเห็นบ้านข้างๆนะคะ แล้วก็ มองวิวออกมาเป็นตรงระเบียงที่นั่งเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็มองไปข้างหลัง ห้อง party room แบบนี้นะคะ ห้องนอนนะคะ แล้วก็น้องเดี๋ยวลูกสาวน่าจะเปลี่ยนสีค่ะ เพราะไม่ชอบนะคะ เดินออกมาปุ๊บ ที่นอนเขายังไม่ได้เอาไป ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคน โอ้ยปิดยังไงเนาะเปิดยังไงเนาะไฟห้องน้ำเขานี่ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำจะเล็กกว่าข้างบนของเปิ้ลนะคะข้างบนจะใหญ่กว่าเนาะ นี่ค่ะแล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นที่จอดรถตรงนี้นะคะแล้วก็จะเป็นอ่างอาบน้ำก็จะมีที่กั้นอะไรเงี้ยอาจจะทำใหม่อะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องห้องน้ำนะคะห้องอาบน้ำห้องส้วมมีชักโครกมีที่ล้างมืออะไรเงี้ยแล้วอย่าลืมที่เครื่องทำความอุ่นนะคะ เดินออกมาโถงกลางตรงนี้ปุ๊บ ของเปิ้ลจะไม่มีเป็นวงๆแบบนี้ <laughs> เดินออกมานะคะอันนี้ก็จะเป็น ประตูทาง หน้าบ้านนะคะที่จะออกไปที่เปิ้ลส่องให้เห็นตอนแรกนะคะก็คือลงไปตรงนี้ แล้วก็ลงไปชั้นล่างนะคะทุกคนก็จะเป็น ห้องซักล้างนะคะห้องเดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูอ่ะห้องซักล้าง พาทัวร์นะคะเปิ้ลเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นเก็บพวกขยะพวกอะไรค่ะอันนี้จะเป็นห้องน้ำมันนะคะใส่น้ำมัน แล้วก็ห้องเก็บของต่างๆนะคะ ไปข้างหลังก็จะเป็นแบบว่า นี่ค่ะเป็นห้อง ซักล้างแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องอบผ้าแห้งนะคะเราไม่ต้องตากผ้านะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องซักผ้าค่ะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเอาไว้ซักล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นที่ตากผ้าก็มีนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ชั้นล่างเรานะคะจริงๆมันก็จะมีห้องเห็นไหมคะทุกคนเป็นเป็นห้องเป็นเหมือนแบบอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะมันก็จะสามารถอยู่ได้เนาะแต่ว่าเราจะเอาไว้เติมน้ำมันเอาไว้ใส่น้ำมันใส่พวกเครื่องอะไรที่ต้องใช้ด้านบนบ้านนะคะ นี่ขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมาก็จะ เป็นประตูใหญ่เนี่ยค่ะออกไปข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็คือเปิดออกไปปุ๊บก็เจอถนนด้านนอกนี่ นี่เดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ชั้นนี้นะคะชั้นแรกนะคะ แล้วก็ของ แม่ขึ้นไปชั้นสองแล้วเปิ้ลเป็นชั้นสามค่ะทุกคนเป็นแบบนี้นะคะพอเปิดเข้ามาปุ๊บ เปิ้ลก็เพิ่งเคยเห็นที่มันไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องเขายังเก็บไปไม่หมดค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นห้องเอ่อรับแขกค่ะทุกคนห้องนั่งเล่นนะคะไม่ค่อยกว้างมากนะคะเป็นห้องนั่งเล่นเขายังเก็บของไปไม่หมดเลยอ่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่อีกห้องนึงค่ะไม่ใหญ่มากเนาะก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงกว้างเหมือนกันค่ะห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นติดถนนค่ะทุกคน นี่ค่ะเอามองไปก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอนะคะของเมืองนี้นะคะที่ว่าการของเมืองนี้นะคะ นี่ติดถนนเลยค่ะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะทำเป็นห้องนอนหรือห้องเก็บของห้องทำงานก็ได้ค่ะแต่ถ้าจะนอนเปิ้ลว่านอนห้องทางนู้นมันจะเงียบกว่านะคะแล้วเข้ามาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือไม่ก็อาจจะทุบ ทุบแล้วก็รวมกันเป็นห้องนั่งเล่นทั้งหมดเลยก็ได้ พอออกมาก็จะมีอีกหนึ่งห้องค่ะจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะกว้างมากเลยห้องนี้ก็กว้างค่ะทุกคนก็เหมือนเดิมนะคะก็คือ นี่ค่ะ มองไปเป็นที่ว่าการอำเภอแล้วก็ชมวิวถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนอน ห้องนอนจะมีสามห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวค่ะ เดินออกไปก็จะเป็นแบบนี้ ของเขายังเหลือเยอะเลยเนี่ย จริงๆเขาต้องเอาออกไปให้หมดแล้วนะคะ เพราะมันหมดสัญญาตั้งแต่วันที่สามสิบแล้ว วันนี้วันที่สองแล้วเขายังเอาออกไปไม่หมดนะคะ แต่เรื่องทำความสะอาดก็พอใช้ได้ค่ะ ถ้าเป็นเปิ้ลเปิ้ลก็จะนอนห้องนี้แหละ เพราะวิวมองไปทางนู้นจะดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แล้วก็ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นเก็บของได้นิดหน่อย จะเอาใส่ของใส่อะไร อะไรอย่างเงี้ย ออกมาปุ๊บ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ที่เปิ้ลเข้าไปตอนแรกนะคะ ออกมาแล้วก็จะตั้งโต๊ะเป็นนั่งทำบาร์บีคิวนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ออกมาก็จะชมวิวแบบนี้นะคะ จอดรถตรงนี้ก็ได้ค่ะ จอดรถหนึ่งสองสามสี่นู่นข้างหลังบ้านเตรียมขายแล้วค่ะ แล้วก็จอดทางนี้ได้อีกนะคะ นี่ก็คือห้องทั้งหมดนะคะ เป็นบ้านที่ลูกจะมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนที่แบบเขาทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไง อันนี้คือแบบว่าถ่ายไว้ให้ลูกแล้วก็สามีดูด้วยนะคะ ว่าอันดับแรกตอนที่ยังไม่ได้ตกแต่งกับตอนที่ตกแต่งแล้ว จะสวยขนาดไหนจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ยังโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปหาแมวน้อยกันค่ะรออยู่นะคะ ไปค่ะขึ้นบ้านเดี๋ยวเปิ้ลจะเดินให้ดูนะคะว่าขึ้นไปชั้นบนหาเปิ้ลกัน ตอนนี้ก็คือมีแค่ครอบครัวของเรานะคะ ไม่มีคนอื่นอยู่แล้ว บันไดนี้เปิ้ลก็เพิ่งทำความสะอาดนะคะ ถูถูถู อันนี้ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นบ้านของแม่นะคะ นี่ บ้านแม่ก็จะเป็นหลังนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาอีกนะคะ ขึ้นมาอีก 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 ขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นชั้นของเปิ้ลค่ะ อยู่ชั้นบนนะคะ ชั้นบนหลังคานะ เขาเรียกว่าห้องบ้านใต้หลังคานะคะ นี่ก็จะเป็นของเปิ้ลแล้วก็ของแมวน้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าจะพามาดูนะคะ ส้วมของเขานะคะ ทุกคน ส้วมอยู่ในห้องนี้น่าสงสารมากเลย นี่ค่ะ สองตัวนะคะ ส้วมเบิ่มเลย เปิ้ลเพิ่งล้างไปวันนี้ค่ะ เหม็นมาก โอ้ต้องเก็บทุกวันนะคะ แล้วก็ล้างทุกวันนะคะ เอามาไว้ห้องนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลานั้นเขาก็ลงไปอยู่ข้างล่างกัน ความดื้อ ความดื้อ ว่าไง เอาอะไรลูก โอ้ย โอ้ย อย่าอย่าอยู่ เลียวเนี่ยโดนผึ้งต่อยออกไปข้างนอกแล้วโดนผึ้งต่อยนะเลียวนะ โอ้อยากจุ๊บอย่างเดียวค่ะคนนี้ อ๋อไป ไปดูพี่เคสเขาเลิกเรียนแล้วเขาทำอะไร อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนค่ะทุกคน โอ้ยไปนั่งอะไรในห้องของมาหนู เอาตุ๊กตาหมีมาไว้ในห้องเปิ้ลนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ลาก่อนนะคะ มาดูบ้านพี่เดียวนี่ แล้วก็น้องเคสค่ะ เพิ่งเลิกเรียนค่ะ
Hello, it's me.